สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับน้องพลอยอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำเป็นโซฟาแบบมินิมอลน่ารักมากๆเลยนะคะ สไตล์แบบเกาหลีสุดๆเลย รายละเอียดจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะ ใครที่ชอบโซฟาแบบมินิมอลสไตล์เกาหลีนะคะพลอยขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ กับโซฟารุ่นโมนินะคะ ที่มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่สองเมตรยี่สิบเซน ความลึกของที่นั่ง แปดสิบ เซน แล้วก็ความสูงของที่นั่งเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ เซน เช่นเดียวกันค่ะ ดีไซน์ของโซฟาจะเป็นแบบ สาม ที่นั่งนะคะ แล้วก็มีตัว L ยืดออกมาเล็กน้อยนะคะ ไว้วางขาได้สะดวกมากๆ โดยโครงสร้างนะคะ จะเป็นโครงไม้แบบ เอ็ม ดี เอฟ แล้วก็ไม้อัดอย่างดีคุณภาพเกรด A จากทางโรงงานเลยค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ก็มีแถมหมอนอิงไปให้ด้วยนะคะ ถึง หก ใบด้วยกัน ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกทั้งสีแล้วก็วัสดุผ้าได้ทั้งหมดเลยนะคะ อย่างในคลิปนะคะก็จะเป็นตัวผ้าขนแกะนะคะ แบบขนแกะยาวเนาะ ตัวสีครีมขาวที่ดูน่ารักแล้วก็ดูมินิมอลสุดๆเลย ซึ่งลูกค้านะคะก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ว่าอยากจะได้สีแบบไหนวัสดุผ้าแบบไหนก็คือตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ในส่วนของหมอนอิงนะคะ ก็จะเปลี่ยนสีก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นสีเดียวกันกับโซฟาก็สามารถทำได้ค่ะ โดยที่ร้านนะคะมีวัสดุผ้าและสีเนี่ยให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ โดยราคาของรุ่นนี้นะคะ ราคาเพียง สองหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะใครที่ชอบโซฟาสไตล์แบบมินิมอลน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ จะไปวางไว้ที่ห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าทำเป็นตัวคาเฟ่เนี่ย เอาชุดนี้ไปวางเนี่ยก็เป็นเพิ่มจุดเด่นให้กับตัวร้านของท่านอย่างแน่นอนนะคะ อย่างที่พลอยบอกนะคะว่าสินค้าเนี่ยสามารถเลือกทั้งวัสดุผ้าแล้วก็ตัวสีได้ด้วยนะคะ ใครชอบสีแบบไหนผ้าแบบไหนเลือกได้เลยนะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็หน้าร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่ค่ะ ถนนสาธุประดิษฐ์นะคะ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ ห้าสิบสี่ ถนนพระรามสาม กรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ ร้านของเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรจากทางร้านค่ะ แต่ในส่วนของต่างจังหวัดจะมีค่าจัดส่ง ซึ่งค่าจัดส่งแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากันนะคะ ยังไงลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องแอดมินก่อนได้ค่ะ ในส่วนของการสั่งพวกเตียงหัวเบาะนะคะ หรือว่าโซฟาเนี่ยพลอยขอเน้นย้ำนิดนึงนะคะ ว่าให้ลูกค้าเนี่ยวัดพื้นที่นะคะ ที่หน้างานของลูกค้าเนี่ยให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่ในการขนส่งเนี่ยจะได้ไม่ได้มีปัญหานะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยไปส่งนะคะ อาจจะเข้าไม่ได้ เข้าลิฟต์ไม่ได้ เข้าตัวบ้านประตูบ้านไม่ได้แบบนี้นะคะ โอ้แย่เลยเนาะ ก็คืออาจจะรบกวนลูกค้านะคะ วัดพื้นที่ขนาดนะคะ ของที่บ้านของลูกค้าก่อนนะคะ เพราะว่าสินค้าของพวกโซฟาอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเตียงเนี่ย สินค้าเราไปเป็นชิ้นใหญ่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปประกอบหน้างานนะคะ เราไปเป็นชิ้นให้เลยนะคะ การสั่งเนี่ยเราก็จะเป็นสั่งแบบ pre-order คือทำตามแบบออเดอร์ของลูกค้าที่สั่ง ซึ่งถ้าลูกค้าเนี่ยเกิดการยกเลิกทีหลังนะคะ สินค้ามันก็อาจจะไปขายที่อื่นเนี่ยมันก็จะอาจจะขายยากนิดนึงนะคะ ยังไงก็ขอเน้นย้ำในส่วนของตรงนี้นิดนึงว่าอาจจะวัดพื้นที่ขนาดนะคะที่ลูกค้าอยู่นะคะ หรือว่าพื้นที่ที่ลูกค้าอยากไปติดตั้งอะไรแบบนี้ก็อาจจะวัดกันมาก่อนเนาะ เพราะว่าบางทีเกิดเคสที่ขึ้นลิฟต์ไม่ได้แบบนี้นะคะ เพราะว่าสินค้ามันมีขนาดชิ้นใหญ่ขึ้นลิฟต์ไม่ได้ก็ต้องยกขึ้นชั้นกันไปสิบกว่าชั้นเลยแบบนี้นะคะอ๋อก็อาจจะมีส่วนของค่าแรงเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ ยังไงวันนี้นะคะพลอยก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะกับโซฟารุ่นมินิมอลค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบนะคะ อยากดูสินค้าอื่นๆนะคะ ก็สามารถทักแชทกันเข้ามาได้เลย ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย